สวัสดีค่ะ พบกับอรทัยสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะแก้วมี ดวงราศีนะคะ ทั้ง 6 ราศีที่ชีวิตดีขึ้นทันตา ทำอะไรก็รุ่ง ทำอะไรก็ปัง จะมีราศีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแก้วจะไล่เรียงให้ดูเลย เริ่มจากราศีแรกกันเลยค่ะ ราศีแรก ท่านที่เกิดราศีมีน ความมีใจอบอ้อมอารี ความมีเมตตากรุณาใจบุญสุนทาน เห็นอกเห็นใจคนอื่น เข้ากับคนง่าย หวั่นไหวต่ออารมณ์ เจ้ายศเจ้าอย่าง เจ้าระเบียบ รักความประณีต ชาวราศีมีนโดยทั่วไปจะมีนิสัยใจคอแปลกไปกว่าชาวราศีอื่นนะคะ รักความสวยงาม รักความมีระเบียบนะคะ เป็นคนที่อารมณ์หวั่นไหวง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยก็คิดมาก คนราศีนี้ไม่มีพิษมีภัยกับใคร คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่ประสบปัญหาในการงาน เพราะการพยายามทำตามหน้าที่โดยปราศจากความคิด พูดแรงๆ การปกป้องตัวเองมากเกินไป การกลัวความผิดพลาด กลัวความล้มเหลว จะทำให้คุณไม่อาจเติบโตไปได้ การเรียนรู้กับความผิดพลาดจะทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ชีวิตทางการงานของคุณนั้นยังมักสำเร็จได้ด้วยการลงมือ รูปธรรมชีวิตของคุณจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หากคุณได้พัฒนาสื่อสารการหยุด ความคิดน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนา และมีศรัทธากับการลงแรงลงใจ คุณจะข้ามด่านต่างๆได้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณเต็มที่กับมันและที่สำคัญในปีนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆอีกด้วย เก็บไว้ขอให้เป็นดั่งคำทำนายด้วยเถิดนะคะ สาธุสาธุค่ะ ถัดมาค่ะ ท่านที่เกิดราศีตุล ในปีนี้จะเป็นปีที่อารมณ์ความรู้สึกจะมีอิทธิพลมากต่อชีวิตการทำงาน ยิ่งคนที่ทำมาค้าขายแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวจะรู้เลยว่าอารมณ์มีผลต่อการค้าขายอย่างไร เป็นปีที่เด่นสำหรับคนทำการค้าขายออนไลน์ หรือเริ่มธุรกิจแนวใหม่ งานที่เจาะกลุ่มตลาดเฉพาะ งานที่เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของกิน ของประดับ ความรักและความสัมพันธ์จะได้โชคลาภเข้ามาอยู่ไม่ขาดนะคะ แต่งานที่คุณต้องทำต้องพึ่งพาคนอื่น งานประจำในหน่วยงานราชการนะคะ งานที่อยู่กับองค์กรใหญ่ๆ จะมีเหตุรูปหน้าปะจมูกนะคะ ไม่มีความคล่องตัวเท่าที่ควร จะได้พลิกจังหวะในช่วงปลายปีนะคะ ต้องระวังให้มาก คือความคาดหวังที่เสียศูนย์นะคะ การได้ของมีตำหนิ หรือลงทุนไม่มากกลับได้กำไรมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย รายได้จากการทำงานไม่เป็นก็เป็นมีเบี้ยหัวแตก ต้องอาศัยความอดทนในการพยายามลุกขึ้นใหม่ให้ได้ จิตใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะ และกับคนที่ไปกันไม่ได้ให้หยุดแล้วไปใช้ความพยายามในทางอื่นดีกว่า ถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะเหมาะกับการทำอะไรๆด้วยตัวเองนะคะ ใครที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ควรคิดนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณเองจะสู้ไม่ถอยแล้วจะได้ชัยชนะ ในปีนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆอีกด้วย เก็บไว้ขอให้เป็นดั่งคำทำนานด้วยเถิด สาธุสาธุค่ะ ต่อกันด้วยท่านที่เกิดราศีกัน การงานของคุณเด่นมาก และเน้นไปยังเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเชิงรุกและการจัดการสิ่งต่างๆอย่างเป็นระบบอย่างมีวินัย จุดอ่อนและจุดเด่นของคุณในปีนี้สัมพันธ์กับเรื่องของเวลานะคะ หากคุณจัดการให้ดีขึ้นแล้ว จะทำสิ่งต่างๆให้รุ่ร่วงได้ แนะนำให้เพิ่มสปีดตัวเอง อะไรที่ไม่ควรรอก็อย่าช้านะคะ อะไรที่ต้องรีบนะคะ ทำก่อนทำตามลำดับความสำคัญอย่าพลาด สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังมาก ก็คือการทำอะไรช้าเกินไป ควรบริหารจัดการให้ดี อย่าประเมินผิดนะคะ และอย่าชะล่าใจ อุปสรรคทางการงานเป็นเรื่องของเวลา ความกระตือรือร้นจะพาคุณไปหาช่องทางเด่นนะคะ และจะได้มิตรภาพทางการงานนะคะ อันนำไปสู่ผลประโยชน์ที่ดีในอนาคต ในภาพรวมแล้ว คุณหวังได้เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการสอบการแข่งขันนะคะ จะมีผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่มาก เรื่องหนักๆนั้นเจอแน่ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณเองสู้ไม่ถอยแล้วชัยชนะจะได้แน่นอน ในปีนี้ยังมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆอีกด้วย เก็บไว้ขอให้เป็นดั่งคำทำนานด้วยเถิด สาธุสาธุนะคะ ท่านที่เกิดราศีพิจิก ช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีที่ชาวราศีพิจิก ให้ลุกขึ้นมาลุยทำอะไรใหม่ๆ คุณจะมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จ มูลเหตุอย่างหนึ่งของความรวยคือทาน ใครที่ทำทานตลอดชีวิต ทานที่ทำให้คนทานที่ทำกับพระสรรพสัตว์ทั้งหลาย นับเป็นทานอันยิ่งใหญ่ และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คนที่ได้รับพรจากพญานาคราช คือบุคคลผู้แจกทานในสี่ทิศ มีอยู่ในพระไตรปิฎกเลย เป็นมูลเหตุต่อการไปสู่ความรวย และช่วงเวลาความรวยของชาวราศีพิจิกคือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป จงให้พลิกฟื้นกำลังกายกำลังใจ และที่สำคัญความรักจะเป็นจุดสำคัญที่นำไปสู่ความรวย ราศีพิจิกยังเป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยอีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆอีกด้วยนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งเหนื่อยใจ ความหวังสิ่งที่ตั้งใจประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้แล้ว 7 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ นำซ้ำนะคะ เงินก็หมดไปวันๆ บอกเลยว่ากลางเดือนนี้นั้นจะมีโชคใหญ่จากผู้ที่เป็นที่รัก ทำอะไรร่วมกันแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ หลังจากล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งหลายครา และในปีหน้านั้นชีวิตจะผันเปลี่ยนเตรียมมีโชคลาภกันได้เลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีกุม สิ่งที่เด่นที่สุดของคุณในปีนี้คือเรื่องการเงิน มีความมั่งคั่ง การเงินเพิ่มพูน ผลตอบแทนจากการทำงานหนักอย่างสมค่าแรง และแรงสนับสนุนจากครอบครัวญาติพี่น้องด้วย สิ่งที่จะส่งเสริมการเงินของคุณในปีนี้คืออิทธิพลจากผู้คนโดยรอบ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ทุนรองรังเดิม หรือทรัพย์มรดกในรูปแบบ หากคุณมีการสมรสมั่นหมายจะมีการหลอมรวมของทรัพย์สิน หรือต่างช่วยเพิ่มพูนความมั่งคั่งกันและกัน จะหมายถึงการได้พบคู่แท้ด้วยนะคะ อยู่แล้วรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างแน่นอน หากปีนี้คุณใช้เงินกับเรือนหอการปลูกสร้างบ้าน การซื้อที่ดิน การทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ญาติพี่น้อง จะมีความราบรื่นกับได้รับสิ่งดีๆ กลับมาแน่นอนค่ะ แต่หลังจากกลางเดือนนี้ไปแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่ทันตั้งตัวจะมีโชคลาภจากญาติพี่น้องนะคะ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกทั้งคนมีคู่นั้น ให้ระวังเรื่องรักๆเลิกๆอย่าพูดอะไรที่บั่นทอนจิตใจ เงียบเสียดีกว่า หลังจากเดือนนี้ชีวิตจะดีพร้อม อาจมีบ้านหลังใหญ่มีเป็นของตัวเอง เก็บไว้ ขอให้เป็นดั่งคำทำนายด้วยเธอ สาธุสาธุค่ะ ท่านที่เกิดราศีเมษ ในเดือนนี้การเงินมีการขยับขยายกิจการให้เติบโตหรือจับมือเพื่อนๆร่วมลงทุนธุรกิจใหม่ ทิศทางดีไปได้สวยและด้านการเงินก็เป็นผลดี มีผู้สนับสนุนหรือหมุนเงินได้ตามแผนการ เงินเดิมก็พอดีการเงินใหม่ก็ยังพอมีมา มีโชคดีการงานเป็นโชคลาภ จับงานไหนได้ผลดีเป็นมาตรฐานได้เกินร้อย จะเสี่ยงฉลากรางวัลโชคดีอยู่ตรงหน้านะคะ ไซต์งานหรือกำลังชุลมุนวุ่นวายเคลียร์งานอยู่พ่อค้าแม่ค้าขายหยิบยื่นเรียกขัน ก็ซื้อเสียไว้เป็นโชคดี คุณเป็นพวกขยันทำมาหากินแบบหนักหน่วงมากเป็นพิเศษ และแน่นอนว่ามันส่งผลให้คุณมีรายรับมากขึ้น มากกว่ารายจ่ายทุกๆเดือน แต่อย่าลืมว่ามีรายรับมากรายจ่ายก็มากขึ้นเช่นกัน ดวงของคุณในปีนี้กำลังไปได้สวยเลยทีนะคะ การงานการเงินความรักดีไปหมดทุกอย่าง สุขภาพไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ เป็นเพราะความขี้เกียจของตัวคุณเองนี่แหละ แน่นอนว่าดวงคุณเป็นผู้มีวาสนาในปีหน้านั้นจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รอคุณอยู่ มีโอกาสได้บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เก็บไว้ขอให้เป็นดั่งคำทำนายด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ ยินดีกับทั้ง 6 ราศีด้วยนะคะ ที่ดวงปีหน้าและปีนี้จะปังๆเฮงๆมากๆเลย แต่สำหรับ ราศีอื่นนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ก็เร่งทำความดีนะคะ ขยันประหยัดแล้วก็ สู้ๆต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็พบกันในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้แก้วขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ